ร่วมกันเมื่อนี้นั้นถูกทันคงเห็นตอนกลางเรื่องวงทาเทศสัตว์นาไข่ซีบางอาจที่มีหมอลองหมอลำขับกองเป็นแฟนมานั่งลงโซ่หาเบิ่งกันหมอลำนั้นก็ขึ้นสู่เวทีให้เล่นนี่คนฟังนั่งดูจนเก่งนะแสดงวันนี้ก็มีไปหลายอย่างสมคำคำมาไม่คนรู้ต่างกันหมอลำนั้นส่งไฟสิ่งตีปูมาที่บทกวนทวันเรียงเมื่อไรสิลำไว้ลำซาลำละจากวังนี้ละวัดสิ่งวัดยางวัดยางวังลงคงไว้เดียสวยให้กงมาส่งให้เพิ่นว่าส่งให้เพิ่นดูนำคำคุณความรู้อันทางโลกทางธรรมพร้อมทั้งคำมหารีที่พระองค์สอนให้และก็สอนให้ในพระธรรมดีทุกอย่างรักษาสิ่งกินทานเป็นสะพานทางหน้าพวกเอาไม่ในหวังย้ำห้ำละขาดลวงอันเดินไปไปสวรรค์โดยผลทานทำทำสั่งเป็นเงาไว้มีน้ำใจเอ็นอนอันช้างสาธุชนช้างไทยทุกทานวังสับวันนี้ละวันอนาคตข้างหน้าเฮาสิได้อยู่ดีเฮาสิได้อยู่นี่บุญบุญนี้วัดสัตว์นาภัยนี้สั่งไว้แต่ก่อนกันโยกินหลับนอนจะอำนวยให้เจ้าเอาในสบายให้ผู้ทำบาปให้อันความสวงมองปีน้องของทำบาปกรรมนั้นตองตกลงไปในหัวกะวิ่งที่หมอใหญ่ เอาวันนี้ตกลงไปในห้องอาบมีกี่หม้อใหญ่ไฟเผาไก่จุดไปเพราะดังเปื่อยพังไฟในโลกกับเพราะดังจุดจีเผาลงถึงเป็นคนกับบ่มีความสุขทุกข์หลายเอาให้ไฟในใจเผาไว้ทำลังจุดจีนั่งยศใส่กางฮอนนอนยศใส่กางเอากินเขาก็บ่ลงเป็นสิไปโยโสพคนแห่งทางใดไฟในใจยังมีละว่าเย็นลงในก็นำเผาไม่ไกลใจเขาตลอดจนชีวิตหมดมวยหมดมวยมาไตหมดมาไตในบอลหนึ่งเคย นี่ละเพิ่นว่าให้มีใจเอื้อเฟื้ออย่าเห็นแก่ตัวตนเพิ่นว่าสังขารคนบ่เที่ยงตรงคงที่เพิ่นว่าทำความดีเอาไว้บ่เสียหายดอกทาง ให้จำศีลข้างวังให้ทำทานวานไว้บุญสิได้ว่าซอยสู้บุญสินำซอยโยงสูงซอยบ่มีจนยามเป็นคนเฮาก็มีความสุขบ่ทุกข์กายสบายนอนสนุกนอนสนุกเล่นเองกายหายห่วงบัดยังราคาลวงไปขึ้นสู่สวรรค์คุณความดีเท่านั้นสิกลุ่มเลื่อมบ่จางหายยามเฮาตายรับขันกะซอยสู้ปกป้องสินำควงคอยทาพลังชีซองขึ้นสวรรค์ของน้องไปของทาง อยู่ วิมานไปพ้องทางสู่วิมานผลทางมี โอ้ ยน้อง โอ้ยน้อง เพิ่นว่าเปรียบเทียบแล้วคือกันกับนางสุชาดาว่าสันคุณยายในครอบครัวเท้ามาคามโนเท้ามาคามโนมีเมียน้ำกันอยู่สี่คนมีสุชาดาสุธรรมาสุนันทาสุจิตตาว่าสันว่ามันดีขึ้นดีเท้ามาคามโนเดียพังโลกพาเมียไปสร้างนำบอกอสลาเออแต่ว่าเมียน้อยทั้งสามก็ไปเฮ็ดน้ำหัวซะเนี่ยแต่ว่าเมียผู้ใหญ่นี่นางสุชาดาอยู่เตียห้องท่าเตียแปลงแต่งเตียตัวคิดว่าผัวตายแล้วบุญสิได้หอดนางพะนะว่าเพราะแต่ว่าหอดจะสั่นแล้วเพราะแต่ตายไปแล้วก็เลยไปเกิดเป็นนกกระย่างขาวหากินกุ้งกินซิ่วอยู่ตามน้ำเท้ามาคามโนเลยไปเกิดไปเป็นเทวบุตรเทวดาไปเป็นพระอินทร์ซะเนี่ยนี่คือตำนานของพระอินทร์ ย้อนผลบุญผลท่านเมียน้อยทั้งสามเกิดไปเป็นนางฟ้านางสวรรค์มาสั่นเออแต่ว่าส่วนนางสุชาดาผู้นี้บ่เห็นบุญเพราะว่าสิได้บุญจากผัวปะนะว่านี่ล่ะเพิ่นจังว่าบุญบุญนี่บ่มีไผปันแจกมันบ่แหกเครื่องใดคือไม้ว่าพากลางบุญเกิดจากการท่านเพิ่นว่าท่านท่านนี้มีคุณอันประเสริฐในหนังสือพระมาลัยเพิ่นกล่าวไว้มีแท้ว่าเทียงกิ่งชายสุขตะได้ท่านในแก้ฝูงสัตว์เอาปั้นข้าวเหนียวท่านไปก็หากมีบุญล้นเข้ามาลงไปไหว้พระเจ้าเนื้อมาลีพระธาตุใหญ่ไปสวรรค์สันฟ้าเข้านั้นได้พบกัน องค์พระมได้ดันสนทนาธรรมต่อจากเทพบุตรเทพธิดาเบียดล้อมมังพร้อมว่าพำกันเทวดาทุกสันถามต่อมาเลยแสนว่าเขาเป็นคนทุกไปจนโลกากวงจังในท่านปันเขาในฝูงกาที่อึดอยากเพียงแก่บุญแก่นิ่งก็ยังในอยู่เสวยผลบุญให้ไกลมาเป็นเทพดังที่เห็นทุกเมื่อนี้มาเลยเทพเจ้าโยนสวรรค์ลงมาหอดทุกสั้นมนุษย์โลกเมืองคนพระก็นำคำสอนบอกตามเห็นสีเพิ่นว่าผลท่านยิ่งดีเหลือล้นเลือนฉะนั้นแล้วอีแม่ใหญ่พ่อใหญ่สุผู้สุคนเนื้อมาทำบุญทำสร้างตำถิ่นกินสั้นเมื่อนี้ใครมีใจเซินเซินเบิกบานในกำบานเองเลยสิอวยพรพี่น้องที่มารวมกองกุศลด้วยกุศลสิท่านซอยสู่น้ำอยู่อย่ามีสัตว์ตุลายมาทำลายตัวทานเทวดาดานดาวให้มาเยี่ยมลำมองพอละนี้ในห้องพื้นแผ่นปัตตภีให้มาเป็นสักขีที่ทอดท่านวันนี้สุขขังนั้นให้มีสุขตลอดทั่วทั้งครอบครัวพี่น้องเจริญขึ้น ผู้ สู่คนเจริญขึ้นผู้สู่คนผู้สู่คน โอ้ยนอ โอ้ยนอ เอาได้บุญสุขุสุคนเด้อเจ้าของโรงท่านก็คือกันแนวอยู่แนวกินมาถวายพระเออเฮ็ดให้พี่ให้น้องบ้านเฮากินได้พร้อมได้บุญได้กุศลย่อขึ้นสู่สวรรค์พี่น้องมารวมบุญรวมกุศลรวมท่านก็คือกันเอาวันนี้ม้วนม้วนม้วนน้ำกันมอดเสียงน้ำเสียงแค้นไปพี่น้อง เอามัน ห้องเอวเอาฟังนังสากลเอาตาเอาลันลองสั่งทันว่ากันสั่นนังกะทันมั่งเมานำกันมันไม่ยิ่งยุ่งคนละมันก็เป็นบันบอลเนินห้องเตียวอาทอนนังส่วนเอาวงเมาลำละกะจำเนินทั้งห่างไก่ในบางงานกระโดดนั่นลำก็บอกหัวลำอีกเดือนหัวน่ะเดียวมาแล้วคนสร้างสู่ทางกำผู้ฟังเอินสัสู่ผู้ที่อยู่ทางไกลเอินสังสู่กับผู้ที่อยู่ทางไกลไปนั่นเองนั่นเองนั่นเองละเด้อละคนละสักคนไล่หล่นมาแค่นเดินนำคนบอกว่าลำออกก่อนบอกแค่นเอ้ยมันอ่านสิฮอนเดินเข้าป่าไผ่บอกแค่นได้ให้เจ้าเบ้าตามหลังฟังเสียงแค้นมันดังก้อนกันตามทางไงกระสามคนไงการปั่นงานงานตกตันนาละพันอะไรพงมองมองไม่ค่อยเอ้ยปากก่อนเอินเป็นเดินใจทั้งมันกระสามคนเดินกับคนชมดาวมาละเข้าไข่มาชมเดินโคกเดินเดินลงไประบาสันสองสันความดอกจันมาลิวันกลางไทยความดอกไม่ทำให้ใจเส้นเทินเหมือนละมองชมไม่ไปวันจังมาสามคนจันสี่ขันแค้นละโอเบิ้งก้อนหมอแค้นเอิง ละหมอแค้นเอ้ยต่อต่อต่อลงใส่ลูกกลาง มา ลงใส่ลูกโป งูลงใส่ลูกกอยคันตัวถอยเมียสิลองยาว โอ้ยน้อง โอ้ยน้อง ละหมอแก่นเอ้ยต่อลงไปเป็นสาวสาวหมอแก่นเอ้ยจะเอานำเข้านี่หอมดอกลำขนึงกำมาเกาลังเพิ่นว่าของดอกจิกลำเก็บหอดบานลังไง จังว่าของดอกคังที่ว่าลำคิดอยากบัดเสียนไป นา ขันหอมดอกกันนิกาใจของอายมันโดดลาขามผู้ผาป่าไม้ คะเนงน้อง อยู่บ่ลืม โอ้ยน้อง โอ้ยน้อง พังมันคงเด่นลงเป็นหลันพังมันคงพังมันคงเด่นลงเป็นหลันอาสจันปามาอยู่ในหันเห็นไหลกระสมพ่อเศร้าเมาสู่แล้วยาจังหวังเบา ขอบคุณครับ เนี่ย อันเคยเบิ่งหมอลำไก่ปานนี้ยักเดียวบ่วะ สุดเทียเบิ่งแต่อยู่ไกลๆคนนี้เนาะ โอ้ยันเศร้า ครับเอาพบกับ หมอลำชินกรนะครับเสร็จแล้วมานี่กับหมอลำไฟยิ่ง คุณแม่เข็มทองเสียงใส เพิ่นเคยมีชื่อเสียงโด่งดังมาตั้งแต่ ผมว่าท่านได้เกิดบนละ สมัยตะพุ่น ดังไปหอดฟังเล่าวบนละครับแต่ว่า มันก็ไปตามไว้เนาะ ตอนนี้ก็ บ่ท่านได้หลายดอกอายุก็ได้ หายุหากินสืบไปพละรักษาวัฒนธรรมไว้ อาศัยบารมีผ้าเหลือง <laughs> ครับพ่อได้กินได้ท่านไป อายุหลายแล้วบัดนี้พุ่งเข้าวัดสันตัวพออายุหลายแล้วพุ่งเข้าวัดเนี่ยไปทางไหนก็ได้ก็บ่บ่มวัดดอกครับเอาส่วนให้คุณแม่เข็มทองเสียงใสนะครับ
อ่ะขอบคุณหลายๆ